ต่อไปเป็นการ ถอดปริมาณพื้นครับ ผมเขียนพื้นไว้ 2 ตัวนะฮะ พื้นตัวนี้เป็นพื้นสำเร็จนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นส่วนห้องน้ำผมตั้งชื่อแบบนี้ก่อนนะ เราก็ไปดูลองดูรูปตัดครับ มันก็จะต่างกันตรงนี้ พื้นห้องน้ำก็จะเป็นพื้นหล่อกับที่ นะครับ ตรงนี้หล่อกับที่ แล้วก็เป็นปูนทรายแล้วก็เป็นกระเบื้อง ส่วนตัวพื้นสำเร็จก็จะมีพื้นสำเร็จอยู่ข้างล่าง แล้วก็ท็อปปิ้งนะครับ แล้วก็ ปูนทรายกระเบื้องประมาณนี้ วิธีการถอดปริมาณของเขาเนี่ย เราก็ ไปที่เดิมครับ ไปที่ view เลือก view ครับ schedule เหมือนกันนะครับ มีการถอดอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือก็เลือก schedule ปกติ แล้วเราจะถอดพื้นเราก็ไปที่พื้นครับ ก็ไปที่ floor ตัวนี้นะครับ เราอยากรู้อะไรครับ เราอยากรู้ชื่อว่ามีชื่ออะไรบ้างถูกไหมฮะ แล้วก็ไปที่ type type นี่เป็นชื่อนะครับ type แล้วก็ไปที่อะไรฮะ ไปที่ ที่อยากรู้คือพื้นที่ของเขาก็ area ถ้าอยากรู้เรื่อง Q ด้วยนะครับ ก็เป็น volume ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็กดโอเค ก็มีอยู่แค่นี้ครับ 2 ประเภทก็คือมีพื้นที่เป็นพื้นสำเร็จ 13 ตารางเมตร ห้องน้ำก็ 4 ตารางเมตร ถ้าเป็นจำนวนคิวก็ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เราอยากรู้แค่เรื่องของปริมาณ ของอะไรนะพื้นที่เฉยๆใช่ไหมฮะถ้าเป็นสเกลธรรมดา แต่คราวนี้ที่เราทราบกันอยู่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยที่รูปตัดเนี่ย ที่เราอยากรู้มากกว่านั้นคือเราอยากรู้ว่า มันใช้ คอนกรีตทั้งหมดกี่ตารางเมตรหรือกี่คิวถูกไหมเรื่องปูนทรายด้วยแล้วก็กระเบื้องด้วย เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของ material เราก็เลยต้องไปถอดที่ material นะครับ เราไปที่ view schedule เหมือนเดิม แล้วเลือกตัวนี้ครับ material take off ก็ไปที่พื้น คราวนี้เราอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ถ้าเราเลือก material take off ก็ต้องมาหาคำว่า material take off ตรงนี้ แล้วก็ไปดูครับ เราอยากได้พื้นที่ของ material ถูกไหม material area แล้วก็ material ชื่ออะไร volume ด้วย โอเค ประมาณนี้ เอาชื่อไปนำนะครับ ชื่อขึ้นข้างบนสุด แล้วก็พื้นที่ แล้วก็คิวแค่นี้แล้วลองโอเคดู ซูมนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีปูนทรายทั้งหมดเท่าไหร่เห็นไหมครับ เรียงชื่อให้มัน อยู่ในกลุ่ม เช่นปูนทรายกับปูนทรายมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ไปที่ เลือกชื่อนะครับ ก็เป็น name ท็อปปิ้งนะครับกระเบื้องปูนทรายและพื้นหล่อเขาก็เรียงไว้ให้แบบนี้ ประมาณนี้เราก็จะได้พื้นที่ของเขาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เขาจัดหมวดหมู่เราก็ทำให้เขาเป็นฟิลเตอร์ จัดให้เป็นหมวดหมู่นะครับ ก็ใส่ footer โทษที footer ให้เขา เขาก็จะแยกให้ ชื่อที่เหมือนกันทำให้ แปลนเดียวกันเช่นปูนทราย2อันนี้มารวมกันเลย เอาพื้นที่มารวมกัน หรือให้เขาคิดพื้นที่ให้ก่อนก็ได้คิดพื้นที่ก่อนแล้วกันไปที่ format เลือกพื้นที่ area นะครับคำนวณ แล้วก็ volume ด้วย นะคำนวณโอเค แล้วพอเราจะให้มันรวมเป็นชื่อเหมือนกันรวมเป็นแค่ตัวเดียวกันก็ไปที่ ตัว sorting grouping แล้วก็เอาที่ item ใหม่ออก โอเค แค่นี้ครับ เขาก็รวมให้ เรียบร้อยแล้วเอาข้อมูลนี้ออกไปใช้ใน Excel หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ปริมาณ พื้นสำเร็จมีทั้งหมด 13 ตารางเมตรนะครับ ถ้าคิดเป็นคิวตัวนี้แต่เราก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ นอกจากพวกคอนกรีตนะครับท็อปปิ้งอย่างเงี้ยเราถึงจะใช้ตัวนี้ ว่าสั่งปูนกี่คิว โอเคครับ ก็พื้นก็มีเท่านี้